เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้วันดี เป็นวันที่ สมเด็จพ่อได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ให้ความรักคนทั้งโลกฉันใด จำได้ไหมลูกว่าวันนี้เป็นวันอะไร ถ้าจำไม่ได้ขอกระซิบวันนี้วันมาฆบูชาเป็นวันแห่งความรัก ความรักของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรักเวยนสัตว์ เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย แม่ขอเป็นตัวแทนน้อมรับบุญบารมีของสมเด็จพ่อ อวยพรให้ลูกทุกคน ผู้ใดปฏิบัติบูชา สมเด็จพ่อกล่าวยกย่องสรรเสริญชวนลูกสวดมนต์ สวดอิติปิโส108 9จบเป็นการปฏิบัติบูชาร่วมกันในวันมาฆบูชานี้นะลูกนะเจริญพรค่ะ